สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับก็เจอกันในคาบวิชาสุขศึกษานะครับคาบที่แล้ว <coughs> นะนักเรียนก็ได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวไปแล้วนะทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับนักเรียนจะได้เรียนเรื่องความสำคัญของเพื่อน นะครับความสำคัญของเพื่อน นะเพื่อน มีความสำคัญยังไงบ้างนะเพื่อนก็เป็นทั้งเพื่อนผู้ที่พูดคุย เพื่อนที่เล่นด้วยกันเพื่อนที่คอยเป็นห่วงเพื่อนที่คอยปลอบใจนะฮะเพื่อนที่คอยให้คำปรึกษา นะเมื่อเพื่อนที่ ช่วยเหลือกัน นะฮะ นะครับนี่คือความสำคัญของ ของเพื่อน นะครับทีนี้เนี่ย ในเมื่อเพื่อนมีความสำคัญกับเรา นะฮะ นะ เราก็ต้องมีวิธีการนะที่จะสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อน นะครับ ให้ทำให้เราเนี่ยถ้าเรามีมีวิธีการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนเนี่ยมันก็จะทำให้เรามี มีเพื่อนนะเราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้นะครับนะ เราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้นอกจากอยู่กับครอบครัวแล้วนะครับเพื่อนก็ นะ เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะอยู่ด้วยได้นะฮะที่คอยช่วยเหลือเราได้เล่นกับเราคุยกับเราได้ นะครับทีนี้มาดูว่ามันมีวิธีการยังไงนะวิธีการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนยังไงที่จะทำให้เราเนี่ยมีเพื่อนนะฮะอะไรเราไปดูกันเลยครับ อ่านะครับและนี่คือวิธีการสร้างสัมพันธภาพ กับเพื่อนนะครับเราจะต้องทำยังไงบ้างที่จะทำให้เรามีเพื่อน นะครับมาดูข้อที่หนึ่งเลยครับเราจะต้องพูดคุยกับเพื่อนนะฮะด้วยอารมณ์ที่แจ่มใส ยิ้มบ่อยๆ นะฮะแล้วก็เป็นคนที่สุภาพ นะครับต่อไปสองเป็นคนที่มีน้ำใจนะฮะรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็รู้จักแบ่งปันให้กับเพื่อน นะฮะ สาม สามนะครับเราจะต้องคอยให้ความช่วยเหลือนะฮะเมื่อเพื่อนเดือดร้อน นะครับ ต่อไปสี่นะฮะเราไม่เล่นกับเพื่อนรุนแรงจนเกินไปนะฮะไม่เอาเปรียบเพื่อนไม่รังแกเพื่อน นะครับต่อไปห้านะฮะเราจะต้องรู้จักนะครับขอโทษเพื่อนเมื่อเรากระทำผิดนะฮะแล้วก็ต้องรู้จักให้อภัยนะครับ ต่อไปฮะหกเราจะต้องมีความจริงใจกับเพื่อนนะฮะไม่พูดโกหก นะฮะหรือว่า หลอกลวงเพื่อน นะครับ ต่อไปเจ็ดนะฮะเราจะต้องยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนเมื่อเพื่อนแสดงความคิด เห็นกลับมานะฮะ ต่อไปแปดนะฮะเราจะต้องมีความรับผิดชอบ ต่อหน้าที่ที่ทำร่วมกับเพื่อนเช่นทำกิจกรรมร่วมกับ เพื่อนทำงานร่วมกับเพื่อนนะฮะ ต่อไปเก้านะครับเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับแล้วก็ไม่เยาะเย้ยเพื่อนนะครับ รู้จักชื่นชม เพื่อนแล้วก็ยินดีกับเพื่อนเมื่อเพื่อน ได้ดีนะ จะต้อง เราจะต้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ นะฮะมีความซื่อสัตย์มีความจริงใจกับเพื่อนนะ เราจะไม่ส่งเสียงดังนะครับ นะฮะและรบและรบกวนสมาธิของเพื่อนในขณะที่กำลังเรียนหนังสือ นะครับแล้วก็ไม่เราเราเราไม่แกล้งเพื่อนจนทำให้เพื่อนเนี่ยได้รับการบาดเจ็บ นะฮะแล้วเราก็ต้องพูดจา ด้วยถ้อยคำที่ สุภาพไพเราะอ่อนโยน นะครับและนี่คือวิธีการสร้างสัมพันธภาพ กับเพื่อนนะฮะ อ่านะครับนักเรียนนะครับก็ได้เรียนรู้นะครับเรื่องของเพื่อนไปแล้วความสำคัญของเพื่อนแล้วก็วิธีการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนนะฮะว่าเรามีวิธีการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนยังไงนะครับถึงจะทำให้เรามีเพื่อนเยอะขึ้นถ้านักเรียนทำได้ตามที่ครูสอนไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับนักเรียนก็จะ มีเพื่อนนะฮะ มีเพื่อนเยอะ นะ อ่านะครับนักเรียนนะครับก็ได้เรียนรู้นะครับ เรื่องของเพื่อนไปแล้วความสำคัญของเพื่อนแล้วก็วิธีการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนนะฮะว่าเรามีวิธีการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนยังไงนะครับถึงจะทำให้เรามีเพื่อนเยอะขึ้นถ้านักเรียนทำได้ตามที่ครูสอนไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับนักเรียนก็จะ มีเพื่อนนะฮะ มีเพื่อนเยอะ นะครับ อ่ะทีนี้ครูไทยเนี่ยจะมีการบ้านให้นักเรียนทำนิดนึงเป็นแผนผังความคิดเหมือนเดิม นะครับ การบ้านเนี่ยเป็นใบงานนะฮะเดี๋ยวครูจะเอ่อ เอ่อเอ่อ จะถ่ายไว้ นะครับ จะถ่ายไว้ท้ายวิดีโอนะฮะถ้าเกิดว่านักเรียนนักเรียนมีเครื่องปริ้นนะครับนักเรียนก็ปริ้นไปทำได้เลยนะฮะถ้าใครไม่มีเครื่องปริ้นนักเรียนก็สามารถวาดรูปได้เองเลยนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะฮะครูไทยก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่ในคาบหน้า ขอบคุณครับ